กินทิปของคุณธัญญาเนี่ยกินอะไรได้บ้างนะคะ ช่วง fasting ก็คือที่ทุกคนทานได้อยู่อันดับแรกก็คือเป็นน้ำเปล่านะคะ ก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นใช้ที่ตอนนี้คุณธัญญาใช้ก็คือใช้ water fasting นะคะ ก็คือทานน้ำเปล่านั่นเอง แล้วก็อันที่สองนะคะที่ทานได้ก็คือเป็นน้ำผสม apple cider vinegar นะคะ หรือ coconut cider vinegar นั่นเองนะคะ น้ำส้มสายชูหมัก ผสมกับน้ำแล้วก็ใส่เกลือดำทานได้นะคะในช่วง fasting ส่วนตัวที่สามที่คุณย่าใช้ช่วยเนี่ยค่ะเป็นตัวนี้นะคะ ที่ไม่ทานกาแฟเพราะว่าด้วยความที่มีปัญหาเรื่องคอร์ติซอลอยู่ค่ะ ก็พยายามหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูงๆค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะมี ผลรบกวนกับคอร์ติซอลของคุณธัญญานะคะ เพราะคุณธัญญาจะเป็นประเภทที่สะสมคอร์ติซอลค่อนข้างเยอะค่ะ นอนไม่พอเลือกตัวนี้แทนนะคะ ซึ่งมีคาเฟอีนน้อยกว่า แล้วก็เป็นเครื่องดื่มตัวช่วยนะคะ ในช่วงที่เราทำ prolong fasting ได้ดีค่ะ อันนี้คือ ชาเขียวนั่นเองนะคะ ชาเขียวเนี่ยเป็น อีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ที่ทำให้เกิดการเร่งกระบวนการ autophagy นั่นเองนะคะ ด้วยเขาเจอว่ามันมีสาร อี จี ซี จี นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นคุณธัญญาก็ใช้การจิบ ชาเขียวค่ะ ในช่วงที่ทำ prolong fasting นะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับ ที่ทุกคนลองเอาไปทำตามได้ค่ะ
ร่างกายแต่ละคนต่างกันนะคะ สิ่งที่จะบอกได้ชัดมากว่าเราทำ fasting ถูกทางหรือเปล่าเนี่ย คือการดูค่าเลือดนะคะ ดูกลูโคส ดูคีโตน แล้วก็ดูค่า GKi ซึ่งจะบอกเรื่องของสมดุลระบบเผาผลาญเรานะคะ แล้วก็คุณธัญญาตรวจค่ะ คราวนี้ สี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านไปก็คือคุณธัญญาเข้าโซนรักษานะคะ หรือโซน GKi หนึ่งถึงสาม ค่ะ ใครอยากรู้ว่ามีชาตัวไหนอีกนะคะ ที่ช่วยเร่งกระบวนการ autophagy ช่วยพิมพ์คำว่าชาให้หน่อยค่ะ